โอเคนิวเริ่มนะเริ่มนะ
เริ่มเลย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเริ่มก่อนเลยเดี๋ยวเราเปิดเซิร์ฟก่อน
ได้
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าบอกนี่กูลืมเช็คว่าไอ้นั่นมัน
จะเปิดเซิร์ฟแล้ว
latency เท่าไหร่
อะไร
อ๋อ
เออ
ถูกแล้ว
เออ
low normal latency ถ้าสมมติกูตั้ง low latency นี่ชิบหายเลยนะ ตื้อดื้อดื้อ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 
เราเปิดเซิร์ฟแล้วนะ run แล้ว
เอรันแล้วใช่ไหมโอเค
โอเค โอเคทุกคนไม่
รอแป๊บ
ท่านผู้ชมจะรอดูอีกหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
ไม่ครับกูแพ้อีกแล้ว มาเกลียด
<laughs> ท่านผู้ชมจะรอดูโอ้ my god มีคนดู3คนเลยเนี่ย
น่าเกลียดสุดๆไปเลย
คนดูนี่ก็
รู้แล้ว ทำไมคนดู Touhou น้อยยัง คนดู minecraft ไม่เต็มเลย
ไม่ครับกูเกลียด ไม่ครับกู
เรา
ในเมื่อคนดูเยอะงั้นไม่ต้องรอเลยเริ่ม
เกลียด เกลียด
อ้าวเกมหาย
นิวบี้หนึ่งคน
โอเคกูจะ stream แล้วนะกู stream
ตูต้า
อุ้ยเดี๋ยวนะ
เราดูไปหนึ่งคนแล้ว
ขออนุญาต
ต่อแป๊บนึงนะกำลังโหลด map อยู่
โอเค
กำลังโหลดแมป
โหลดหรอกกำลังสร้างเซิร์ฟมันกำลังสร้างเจนโอเคเข้าไปได้เลย
โอเค
เค
จอย
จอย
จัดการ
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ ทุกคนเห็นเบื่อจะ Touhou กันนะฮะก็เลย
เกิดที่ไหนเนี่ย
Reaction ไอ Demon Slayer กูยังไม่ได้ดูเลยกูยังไม่ได้ทำเลยอะ reaction เนี่ยกูยังไม่ได้ทำเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้เกม
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ เกมมึงเกมดีเกิน
ว้าวลื่นชิบหายเลย เหลือเพราะกู stream
ดี เกินกูยังโหลดอยู่เลย
ต้องรอให้
เอาที่กูได้
อยู่ตรงนู้นตูต้ามานี่ ทุกคนเดินตามเรามาตูต้าเดินตามเรามาเมาเทนอยู่ตรง
โอเค
อยู่ไหน
นู้นน่ะ
เกมมันแหลกอะ แหลกโคตรด้วยอะ หรือว่าเพราะกู
อยู่ไหน อยู่ไหนกัน
stream
ใช่เป็นเพราะ
อือหือ
นาย stream เลยแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนลองเปลี่ยนสัญญาณเน็ตแป๊บนึงเอาป่ะเดี๋ยวแต่นายจะเด้งออกนะ
เออ
เพราะว่ามันจะได้เล่นได้เสถียรไง โอเค
โอเค
ให้เปลี่ยนปะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้ง
กันวะเนี่ย
นี่
เดี๋ยวนะ
ปื้มหลุดแล้วปื้มนายออกเกมเลยถ้า
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
นายหลุด เข้ามา เดี๋ยวขอเปลี่ยนสัญญาณเน็ตเดี๋ยว
render 2 ชั้งพอแหลก
โอ้สองช้างเองเหรอวะ
<laughs> โอ้โหแม่งหมอกลงเลยเนี่ย
เปลี่ยนสัญญาณเน็ตทุกคนจะหลุด ตุน่า นายจะหลุดนะรอแป๊บนึง
โอเค
นายออกเกมเลยนายออกเกมแล้วเข้าใหม่
โอเค นิวไอแม็กไอพี
ตูต้ามีคนคอมเมนต์ด้วยนะ
ใครเดี๋ยวกูเช็คก่อน อื้อหือมี
โอเคเข้ามาแล้ว
ลื่นไหม
เออไอ้นี่ไม่คอมเมนต์อีกแล้ว
โอเค พอ
พอถูถ่ายได้เนาะ
ดูได้ ไม่
ไหนวะไหนวะ
นี่ไปตรง mountain ก่อนไปตรง
อะลื่นเลยแหละ
mountain ก่อน
ลื่นหัวแตกตายทีเดียว
ไปไปไหนวะ
ของกูยังแหลกเหมือนเดิมเพราะกู stream
ไปตัดไม้แล้วก็ไปตรง mountain กันไป
ไปไป
อ่ะท่านผู้ชม
ตัดทนไม่ทัน
ทนไหวเหอะ ท่านผู้ชมต้องทนไหวอ่ะมันนิดเดียวเอง แค่ไม่กี่ FPS เองมึงไม่ต้องไอ้นี่หรอก อะไรมากอะ
แต่นายอยากจะทนไหวหรือเปล่า
ไหวอยู่รู้บ่ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนายจะจอฟ้า
ช้างกูกำลังโหลดอยู่ช้าง32อ่ะ
ไอ้เปิดทำไม32
คอมกูแรงกูเปิด32ไง
แล้วต้นไม้ยุนหายไปไหนหมดเนี่ย
กระตุกทีเดียวกระตุกทีเดียวนี่เลือดแทบกระอักปากอ่ะ
คอมแรงจัด
เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกู ขออนุญาตไป
ขออนุญาตไปขุดหินที่ mountain แป๊บ
เช็ค
ขุดหินที่ mountain ก่อนดี
อ่า
โคโน
โคโนดิโอเดอทุย
โคโน ดิโอนะ
โคโนเอ็ก
คนดูจะมีอาการ
เอ้ยเดี๋ยว โคโน
แหลกหน่อยหนึ่งแล้วกัน
เลคเวียนเดะ
ทนหน่อยทนหน่อยคนดู คน
ทนหน่อย
เริ่มไม่แหลกแล้วนะฮะ
โอนเอ็ด
เริ่มไม่แหลกแล้วเริ่มไม่แหลกแล้ว
เริ่มไม่มีคนดูแล้วนะฮะ
โอ้โห นิว นิวนิวนิว ไอหินเป็นโรคว่ะเฮ้ยเอางง งงงง Stone Age ไงเอดไงโรคเอดไง
เล่นมุกอะไร อะไร
นะ
<laughs> อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมึงนะกูทนไม่ไหวมันแหลก
มุกไม่หาเลย
ไม่มาพาเพื่อนเครียด
ท่านผู้ชมต้องทนไปเถอะมันนิดเดียวเองแค่15
ก็เรตติ้งแล้วนะ
FPS เนี่ย
Setting and upgrade โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวเอง
103
FPS นิดเดียวเอง FPS อะ
โอ้โหกู FPS 120
เออใช่ไอ้นิว Max
ไม่ถึง
FPS มันทำอะไรได้วะ
โดยประมาณนะ
โอ้โอ้โอ้ย เดี๋ยวนะ เก็บซากไอ้นี่ก่อน
หืม
Max FPS ทำอะไรได้
ไม่รู้
ไม่รู้ เพิ่ม FPS
ชืบ
สู้แล้วกันตูตาเราขอไปข้ามล่าหมูก่อนเอ้ยหมู <coughs> จะ
เดี๋ยวขอเวลาอีกไม่นาน
ถ้ เออ มีซอมบี้ด้วย เดี๋ยวมึงมาด้วย
ควร stream มา ไม่ควร stream Minecraft ตั้งแต่แรกอะ
เดี๋ยวโอเค ซอมบี้ไม่เห็นกู ด้วย
สวยนายอยู่ในเมืองเหรอ
ใช่เหมือนมึงลงมามึงเจอซอมบี้ดักรออยู่หน้าละด้านหน้าเลย
เหมืองสุดเทพเนี่ย
เดี๋ยวนะถ้าสมมติใครอยากดู ใช่ท่านผู้ชม รู้สึกว่ามันยังไงวะการ
อยู่ไหนกัน
stream Minecraft มันสุดยอดมากในคอมนี้นะฮะ
เดี๋ยวมึงเริ่มไปแล้ว
ใครอยากติดตามไอ้ Minecraft โง่ๆไอ้
โซต้า
NFB ครับโง่ๆของผมนี่ก็ ไป ดูในช่องไอ้ปื้มก็ได้นะ แค่ลอง stream เฉยๆมันแรงรู้หรอ โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ค้ามาสองอันทำไมเนี่ย
ใส่มัน
เดี๋ยวถ้าสมมติมันเล่นไม่ไหวจริงๆนี่จะปิด stream เลยนะ
คนที่ยิงใส่ให้
เอาเป็นว่า
ตอนนี้ซอมบี้กับ skeleton ได้ทะเลาะกันเฮ้ย ยิงกูเลยยิงกู
จำได้แหละไอ้
ยิงกูเลยยิงกู เออ
แต่
ตีมันดิไม่ใช่ตีกู
นะมันแหลกหรือเปล่าดู
ตีมัน
ขออภัยในความไม่สะดวกนะฮะต้องปิด stream ไปแล้วเพราะว่า stream Minecraft มันไม่ได้อะ ใครอยากดู stream ไอ้
สวย
NFB ครับก็ไปดูในอันนั้นก็พอของไอช่องไอ้ปื้มแล้วกัน
แปะลิงก์แปะลิงก์
ไม่ดีกว่าเดี๋ยวช่องไอ้ปื้มบินแล้วช่องกูจะบินตาม ลักก่อย
อะไร
เออใช่